หลายต่อหลายครั้งที่หงส์แดงลิเวอร์พูลพิสูจน์ให้เห็นมาแล้วว่าสามารถเฟ้นหาเพชรเม็ดงามจากบรรดาสโมสรที่ต้องตกชั้นไป เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีม และกลายมาเป็นกำลังสำคัญที่พาให้พวกเขาประสบความสำเร็จเฉกเช่นทุกวันนี้ได้ โดยไม่ต้องควักเงินมากมาย เหมือนกับการซื้อสตาร์ดังทั้งหลายเลย วันนี้ SO Report by Sir-Oh จึงอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดู 5 นักเตะเป้าหมายจากทีมตกชั้น ที่เยอร์เกน คล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลกำลังเล็งฉกตัวมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ เช่นเดียวกับใครที่อยากได้มุมมองในการวิเคราะห์ฟุตบอลกับกลุ่มน้องใหม่ เข้าฟรี กิจกรรมแน่น แม่นอย่าบอกใคร คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ
หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดในอดีตที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันที่ซื้อมาจากฮัลซิตี้ด้วยสนนราคาเพียง 8 ล้านปอนด์ถูกเหมือนได้เปล่า แต่กลายมาเป็นแบ็กซ้ายระดับโลกไปแล้ว จอร์จินิโอ ไวนาลดุม จากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วยค่าตัว 25 ล้านปอนด์ที่กลายมาเป็นแกนหลักสำคัญของลิเวอร์พูลที่คอยขับเคลื่อนแดนกลางของทีมได้อย่างลงตัว หรือแม้กระทั่งเซอร์ดานชากิลีที่ไปคว้าตัวมาจากสโต๊กซิตี้ด้วยค่าฉีกสัญญาเพียง 13.5 ล้านปอนด์ก็เป็นอะไหล่ชั้นดีให้กับสโมสรตลอดช่วงเวลา 2 ปีที่ผ่านมา ทีนี้ผมจึงอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดู 5 เพชรเม็ดงามจากทีมตกชั้น ที่ได้รับความสนใจจากเยเกน คล็อปป์และอาจได้ย้ายตามรอยตัวอย่างทั้งหลายข้างต้นเหล่านั้น เข้ามาสร้างความแตกต่างที่แอนฟิลด์ 1. อิสไมร่า ซารร์ จากวัตฟอร์ด ในรายของซาตกเป็นข่าวพัวพันกับลิเวอร์พูลมาพักใหญ่แล้ว และทีมก็เจอทีเด็ดของนักเตะรายนี้เล่นงานเข้าอย่างจัง ให้เป็นที่ประจักษ์ในการพบกันของทั้งสองทีม ย้อนกลับไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่เขาทำไป 2 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ช่วยให้วัตฟอร์ดหยุดสถิติการไร้พ่ายที่ยาวนานของคล็อปป์ถึง 13 เดือนลงได้ เขาเป็นนักเตะที่มีทั้งความเร็วและสกิลการเลี้ยงบอลที่แพรวๆประกอบกับอายุเพียง 22 ปีทำให้ยังมีโอกาสพัฒนาฝีเท้าขึ้นมาเป็นแข้งระดับแถวหน้าได้ไม่ยาก ทั้งนี้ลิเวอร์พูลมีปัจจัยสำคัญที่ทำให้พวกเขามีโอกาสอันดีในการคว้าตัวปีกมหากาฬรายนี้ เพราะเจ้าตัวมีความสนิทสนมกับรุ่นพี่ร่วมทีมชาติเซเนกัลอย่างซาดิโอมาเน่และยกให้เขาเป็นไอดอลในดวงใจ ซาดิโอมาเน่ไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมทีมชาติเซเนกัลของผม แต่เขาเป็นทั้งแรงบันดาลใจและไอดอลของผมด้วย ซากล่าว มันคงสุดยอดไปเลยหากได้เล่นกับเขาอีกสำหรับผมแล้วเขาคือนักเตะที่เก่งที่สุดในโลก และแน่นอนว่าเป็นนักเตะแอฟริกันที่เก่งที่สุดในทวีปยุโรป เขาเป็นผู้นำสำหรับทีมชาติของเรา และเขาก็เป็นคนที่ยอดเยี่ยม ผมชอบเขามากๆเลยล่ะ ด้านมาเน่เองก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์ยืนยันความสามารถที่สุดยอดของซาเอาไว้ด้วยเช่นเดียวกัน ตั้งแต่วันแรกที่เขาเซ็นสัญญาย้ายมาอยู่กับวัตฟอร์ด ผมก็ส่งข้อความขอให้เขาโชคดี และผมก็มีความสุขอย่างยิ่งกับเขาด้วย มาเน่กล่าว เขารวดเร็วมาก ผมคิดว่ากองหลังทั้งหลายจะต้องเจอกับงานหนักเมื่อเผชิญหน้ากับเขา ผมยังได้พูดคุยกับแอนดรูโรเบอร์สันด้วย ผมบอกเขาไปว่าวัตฟอร์ดมีนักเตะที่สุดยอดมากคนหนึ่ง และผมจะต้องคอยช่วยเหลือเขาในการรับมือกับนักเตะคนนี้ หาไม่แล้วอิสไมร่า ซาร์จะบดขยี้เขา เพราะนี่คือนักเตะที่เลี้ยงได้อย่างสุดยอด และมีความเร็วที่จัดจ้าน 2. จามัล เลวิส จากนอริชซิตี้ ผมเชื่อว่าแฟนบอลของลิเวอร์พูลส่วนใหญ่คงเห็นตรงกันว่า ทีมมีความจำเป็นจะต้องเสริมตำแหน่งตัวเลือกในตำแหน่งแบ็กซ้ายเข้ามาเพิ่มเติม เพราะในเวลานี้มีเพียงแอนดรูโรเบอร์สันคนเดียวที่เป็นแบ็กซ้ายธรรมชาติ นั่นทำให้เลวิสตอบโจทย์ความต้องการในส่วนนี้ได้เป็นอย่างดี เพราะนอกจากจะเป็นนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์แล้ว สไตล์การเล่นที่เน้นเกมรุกของเขาก็ตรงกับรูปแบบการเล่นของฟูลแบ็กที่คล็อปต้องการ ฝีเท้าของเขาได้รับการการันตีด้วยการติดทีมยอดเยี่ยมแห่งปีของแชมเปี้ยนชิพเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจต่อเนื่อง มาถึงลีกสูงสุดของประเทศในฤดูกาลนี้ ดาวเตะวัย 22 ปีได้ลงสนามไปทั้งสิ้น 27 นัดในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ และมีประสบการณ์เพียงพอจะเข้ามาเป็นแบ็กอัพให้กับโรเบอร์สันได้อย่างไม่มีปัญหา แน่นอนว่าสถิติการเล่นเกมรุกของเลวิสอาจจะยังไม่โดดเด่นเท่ากับโรเบอร์สัน แต่เรื่องนั้นก็สามารถอธิบายได้จากแทคติกการเล่นของนอริชที่เน้นการตั้งรับมากกว่า อย่างไรก็ตามเลวิสก็พิสูจน์ให้เห็นมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง ถึงความสามารถของเขายามบุกขึ้นหน้า ทั้งนี้แม้จะเกิดในประเทศอังกฤษ แต่เลวิสก็เลือกเล่นให้กับทีมชาติไอร์แลนด์เหนือ และผ่านการติดธงทีมชาติชุดใหญ่ไปแล้วรวม 12 นัดด้วยกัน ในตอนนี้เขามีสัญญาผูกมัดกับนอริชซิตี้ยาวไปจนกระทั่งเดือนมิถุนายนในปี 2023 แต่หลังจากต้นสังกัดของเขาตกชั้นกลับไปสู่แชมเปี้ยนชิพ ก็ทำให้พวกเขายินดีรับฟังข้อเสนอสำหรับนักเตะที่ตัวเลขราว 20 ล้านปอนด์ 3. ทอดด์ แคนท์เวลล์ จากนอริชซิตี้ อดัม ลาลาน่า มิดฟิลด์เลือดผู้ดี เพิ่งอำลาถิ่นแอนฟิลด์ไปอยู่กับไบรตันแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังหมดสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์ นั่นทำให้เป็นที่เชื่อกันว่าลิเวอร์พูลจะมองหามิดฟิลด์รายใหม่ในตลาดซื้อขายนักเตะเข้ามาทดแทนตำแหน่งที่ว่างลงดังกล่าว ขณะเดียวกันแคนเวลก็เป็นนักเตะอีกคนที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์มาโดยตลอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดตลอด 2 เกมที่เผชิญหน้ากับทีมของเยอร์เก้นคล็อปในฤดูกาลนี้ แม้จะลงเล่นให้กับทีมที่ฟอร์มไม่สู้ดีอย่างนอริชแต่ฟอร์มการเล่นส่วนตัวของแคนเวลก็โดดเด่นขึ้นมาจนได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกที่พร้อมใจกันแย่งชิงลายเซ็นของเขา ด้วยวัยเพียง 22 ปีทำให้เขาอยู่ในช่วงอายุที่เหมาะสมที่นายใหญ่ชาวเยอรมันจะดึงตัวมาปลุกปั้นต่อได้ เขาได้รับโอกาสลงสนามให้กับนอริชไป 37 นัดในฤดูกาลนี้ พร้อมฝากผลงานทำไป 6 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ด้วยกัน ปัจจุบันแคนเวลเหลือสัญญากับนอริชซิตี้ถึงเดือนมิถุนายนในปี 2022 และแม้ว่าพวกเขาจะเคยตั้งค่าตัวนักเตะไว้สูงถึง 30 ล้านปอนด์ แต่สถานการณ์ก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง หลังจากทีมต้องตกชั้นไปจากพรีเมียร์ลีก ในตอนนี้นอริชต้องการขายสตาร์ดังออกไป เพื่อหาเงินเข้าสู่สโมสร และตามการรายงานข่าวล่าสุดก็ระบุว่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะแข่งขันแย่งตัวเขากับลิเวอร์พูลด้วยสนนราคาสุดถูกเพียง 10 ล้านปอนด์เท่านั้น 4. เดวิด บรูคจากบอร์นมัธ บรูคทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับบอร์นมัธย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาลที่แล้ว หลังกดไป 7 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์จากการลงสนาม 30 นัดในพรีเมียร์ลีก ฟอร์มการเล่นดังกล่าวทำให้เขามีชื่อเข้าชิงรางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีของ PFA เมื่อซีซั่นก่อนเลยทีเดียว ซึ่งเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงคุณภาพของเขาได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามเจ้าตัวก็มาเจออาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าเล่นงานในฤดูกาลนี้ทำให้พลาดการลงสนามในช่วงส่วนใหญ่ของฤดูกาลและได้สัมผัสยอดหญ้าไปเพียง 9 นัดเท่านั้น การขาดหายไปของเขาดังกล่าวส่งผลกระทบอย่างยิ่งต่อทีมของเอ็ดดี้ฮาวจนสุดท้ายก็ไม่รอดพ้นการตกชั้นสู่แชมเปี้ยนชิพในที่สุด ทว่าการยิงประตูใส่แมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนช่วงท้ายฤดูกาลก็มาในช่วงเวลาที่เหมาะเจาะให้เราได้ย้อนความทรงจำว่าดาวเตะวัย 23 ปีรายนี้เปี่ยมไปด้วยคุณภาพมากมายแค่ไหน ทั้งนี้บรูคยังเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่สารพัดประโยชน์อย่างแท้จริง เมื่อเขาสามารถลงเล่นได้ทั้งตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลาง เพลย์เมเกอร์ กองหน้าตัวต่ำ และตัวรุกริมเส้นได้อีกด้วย หากเราย้อนกลับไปเมื่อปีก่อน บอร์นมัธเคยตั้งค่าตัวของบรูคเอาไว้สูงลิ่วถึงหลัก 50 ล้านปอนด์ แต่หลังจากได้รับบาดเจ็บยาว ประกอบกับการตกชั้นของพวกเขาจึงเป็นโอกาสอันดีของคล็อปและลิเวอร์พูลที่จะซื้อตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมได้ในสนนราคาแบบย่อมเยา สำหรับค่าตัวล่าสุดของบรูคอยู่ที่เพียง 18 ล้านปอนด์ แต่ลิเวอร์พูลจะต้องออกแรงแย่งตัวเขากับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด คริสตัลพาเลซ เลสเตอร์ซิตี้ และเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่ต่างก็ให้ความสนใจอยู่ด้วย 5. ลอยด์ เคลลี่ จากบอร์นมัธ หลังการย้ายทีมของเดยัน รอฟเลนปากหลังทีมชาติโครเอเชียที่อำลาถิ่นแอนฟิลด์ไปอยู่กับเซเน็ตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กด้วยสนนราคา 11 ล้านปอนด์ก็ทำให้มันเป็นที่เชื่อกันว่าลิเวอร์พูลจะต้องเสริมผู้เล่นในตำแหน่งปากหลังตัวกลางคนใหม่เข้ามาเป็นแน่ สโมสรตกเป็นข่าวพัวพันกับนักเตะหลายคนในตำแหน่งนี้ แต่ตามการรายงานข่าวจากลิเวอร์พูลเอ็กโคก็ระบุว่าคนที่พวกเขาให้ความสนใจอย่างจริงจังก็คือเคลลี่ อันที่จริงแล้วลิเวอร์พูลเกาะติดพัฒนาการของนักเตะรายนี้มาตั้งแต่เมื่อ 3 ปีก่อน สมัยที่เขาเพิ่งก้าวขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่ของบริสตอลซิตี้และคล็อปก็พยายามเดินหน้าทาบทามเขาตอนช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว ก่อนจะเป็นบอร์นมัธที่คว้าชิ้นปลามันไปครองด้วยสนนราคา 13 ล้านปอนด์ ดาวเตะวัย 21 ปี เจออาการบาดเจ็บข้อเท้าและแฮมสตริง ตามเล่นงานตอนต้นฤดูกาล แต่เมื่อหายกลับมาก็ได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอ ช่วยทีมของเอ็ดดี้ฮาวตอนท้ายซีซั่น แต่ก็ไม่อาจช่วยให้พวกเขารอดพ้นจากการตกชั้นได้ ทั้งนี้การคว้าตัวเคลลี่จะเหมือนการยิงปืนนัดเดียวได้นกถึง 2 ตัว เพราะนอกจากเขาจะเล่นตำแหน่งปราการหลังตัวกลางได้แล้ว ยังขยับออกมายืนแบ็กซ้ายคอยทดแทนโรเบอร์สันได้อีกด้วย ด้วยส่วนสูงถึง 191 เซนติเมตรทำให้เคลลี่เล่นลูกกลางอากาศได้ดี มีความแข็งแกร่ง และขณะเดียวกันก็เล่นกับบอลได้อย่างดีเยี่ยมอีกด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะ อยากได้ใครเข้ามาเสริมทีมลิเวอร์พูลกันบ้างแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ